เจนนี่ รัชนกเปิดใจหวงสามี สามีตัวหอมมีผู้หญิงเข้าหาเยอะแม้มีลูกแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวลูกทุ่งที่ได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัวไปเมื่อไม่กี่ปี โดยทั้งคู่ได้แต่งงานสร้างครอบครัวกำลังมีความสุขกับตำแหน่งคุณแม่ลูกอ่อนสำหรับนักร้องสาวเจนนี่ รัชนกสุวรรณเกตเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นหลังมีลูกสาวคนแรกน้องยูจินให้สามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลได้ชื่นใจพร้อมลงภาพอัปเดตพัฒนาการความน่ารักของลูกสาวตัวน้อยให้แฟนคลับได้ชื่นชมอย่างต่อเนื่องโดยเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งนอกจากโมเมนต์ครอบครัวยังมีโมเมนต์คู่รักสวีทกันเหมือนเดิมล่าสุดสาวเจนนี่ได้มาขอเคลียร์ให้คนทั้งประเทศได้กระจ่างกับประเด็นของสามีผู้มีผู้หญิงเข้ามาบ่อยครั้งผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่อง 8 ได้เผยว่าด้วยความที่พอมีชื่อเสียงมากขึ้นเนาะเขาก็มีบ้างที่ผู้หญิงเข้ามาทักทายมาอ่อยก็จะทำให้หนูดึงเข้าเพลงได้อีกว่าใครจะมาเป็นภรรยาน้อยระวังจะโดนสั่งสอนและเมื่อโดนถามทำไมถึงมั่นใจว่าสามีเลิกหลายใจซึ่งเธอนั้นตอบว่าตอนแรกหนูไม่เคยมั่นใจจนกระทั่งสั่งเขาว่าห้ามหลายใจแต่เขาบอกว่าไม่ต้องสั่งเขาเพราะไม่มีผู้ชายหลายใจคนไหนบนโลกนี้เลิกหลายใจเพราะผู้หญิงสั่งถ้าคนนั้นเขาอยากจะเลิกหลายใจเขาจะเลิกด้วยตัวของเขาเองเขาจะเลิกของเขาเองขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิวส์และภาพจากเจนนี่สุวรรณเกตและเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ค่ะขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ